มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กันจอมพลังซัดอินฟลูเอนเซอร์เขมรจะให้ถอดเสื้อร่างโชว์ไหมว่าเป็นของใคร 6 สิงหาคม 2568 ที่ผ่านมา กันจอมพลังได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวนะคะ ตอบโต้กระแสจากอินฟลูเอนเซอร์กัมพูชารายหนึ่งที่อ้างว่าร่างผู้เสียชีวิตในพื้นที่ชายแดนเป็นทหารไทย และมีการกล่าวในลักษณะที่ลดทอนคุณค่าศพเหล่านั้น กันเองแสดงความไม่พอใจอย่างชัดเจน พร้อมตั้งคำถามเชิงเสียดสีว่าหากร่างที่พบเป็นของทหารกัมพูชาจริง การที่คนในประเทศเดียวกันกลับบิดเบือนข้อเท็จจริง สร้างข่าวปลอมแล้วก็ปฏิเสธความเสียสละของทหาร ถือเป็นการกระทำที่ไม่ให้เกียรติผู้ล่วงลับ เขายังกล่าวถึงความรู้สึกในมุมของครอบครัวทหารที่เสียชีวิตว่า หากเป็นญาติคงรู้สึกเจ็บปวดเมื่อเห็นการพยายามลบตัวตนของผู้เสียสละด้วยถ้อยคำและท่าทีของฝ่ายบางฝ่ายที่ไม่เคารพต่อความจริงและชีวิตของผู้เสียสละ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ